สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยค่ะในช่องต้อมพารวยนะคะเพื่อนๆมาดูหวยฮานอยนะคะของวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดเดือนพฤษภานะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆคะฮานอยวันนี้เนาะรอบพิเศษนะคะ ห้าแปดแปดแล้วก็สองตัวล่างก็เจ็ดห้านะคะเพื่อนๆคะ รอบปกติเนาะ รอบพิเศษสองตัวล่างเราเข้านะคะเข้าเจ็ดห้าเนาะต้องให้เด่นที่เลขห้านะคะเพื่อนๆมันจะกลับด้านเนาะเด่นที่เลขห้านะคะเราเข้าเจ็ดห้าเนาะ แล้วก็ ปกตินะคะเพื่อนๆห้าห้าสามแล้วก็หกห้านะคะเพื่อนๆห้าสามเข้าตรงๆนะคะแล้วก็หกห้าเข้าเป็นตัวกลับส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะสามสามหนึ่งค่ะสามหนึ่งไม่เข้านะคะแล้วก็สองตัวล่างสี่แปดก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะวันอาทิตย์เนาะมาเลขเบิ้ลนะคะทั้งสามรอบ รอบเฉพาะกิจก็มาเบิ้ลนะคะเก้าห้าเก้าเนาะรอบเฉพาะกิจ เป็นหามนะคะเลขหามเนาะแล้วก็พิเศษปกติ วี ไอ พี มาเบิ้ลหมดเลยนะคะเพื่อนต้องเจาะ เลขเบิ้ลไม่โดนนะคะวันนี้เนาะเพื่อนๆคะยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวต้องเขียนให้ค่ะ หวยฮานอยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี วันที่สามสิบเอ็ดนะคะสูตรหนึ่งเลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆมาดูกันเลยเนาะอย่างที่ต้องบอกนะคะว่าเราเข้า เลขห้านะคะเพื่อนๆเนาะพิเศษก็ห้าแปดแปดนะคะ แล้วก็เจ็ดห้านะคะเพื่อนๆเจ็ดห้าเข้าเป็นตัวกลับนะคะแปดแปดไม่เข้าปกตินะคะห้าห้าสามแล้วก็หกห้านะคะ ห้าสามเข้าตรงๆเลยนะคะ เนาะเข้าตรงๆหกห้านะคะเข้าเป็นตัวกลับค่ะ วี ไอ พี นะคะสามสามหนึ่งแล้วก็แปดสี่นะคะเพื่อนๆสามหนึ่งไม่เข้าแปดสี่ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะรอบ วี ไอ พี หลุดนะคะเพื่อนๆเรามาดูของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเลขในตารางนะคะ มีเลขศูนย์ค่ะเลขหนึ่ง เลขเก้าสี่ห้า สองแล้วก็เจ็ดนะคะเพื่อนๆเลขเด่นจะอยู่ตรงกลางนะคะ เด่น สี่และห้านะคะเด่นสี่และเด่นห้าเนาะ เลขสี่นะคะเพื่อนๆมีสี่ศูนย์ ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่นะคะ สี่ห้าห้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่นะคะส่วนเลขห้าเนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าสองสองห้ ห้า ห้า นะคะตัวสุดท้ายก็คือ ห้า เก้า เก้า ห้า นะคะทุกคนส่วนตัวกันนะคะ ตัวกันเนาะจะเป็นเลขเก้านะคะ มี เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เนาะ เก้าสองสองเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะอันนี้ชอบส่วนตัวเพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะก็ตามได้นะคะ มี ศูนย์สองสองศูนย์ นะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด นะคะเพื่อนๆชอบเลขไหนรักเลขไหนก็ซื้อตามนะคะเพื่อนๆสำหรับสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลขสี่นะคะรูดเลขห้าค่ะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะทุกคน ส่วนท่านไหนนะคะที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะเลขในตารางนะคะยังมี สองสี่สี่สอง นะคะ สองหนึ่งหนึ่งสอง เนาะแล้วก็ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะเพื่อนๆแล้วก็ สองสี่สี่สอง นะคะแล้วต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆห้าตัวนะคะ สี่ศูนย์ สี่ห้า นะคะ ห้าห้า เก้าสอง นะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะต้อมเน้นให้ห้าชุดนะคะ เลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆเลขในตารางกำลังวันสูตรหนึ่งเนาะต้อมก็ให้ครบหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะท่านไหนชอบนะคะถูกใจ ต้อมฝากกดไลค์นะคะให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆกดแชร์ให้ต้อมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องต้อมนะคะต้อมจะได้หาแนวทาง หวยนะคะเลขเด็ดนะคะให้เพื่อนๆทุกๆวันนะคะ คลิปที่จัดทำขึ้นทั้งหมดนะคะเพื่อนตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณเนาะรวบรวมสถิตินะคะหวยที่ออกไปแล้วแล้วก็เลขกำลังวันเด่นอะไรนะคะเพื่อนเป็นแนวทางเพื่อการเสี่ยงโชคนะคะการเล่นหวยมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะเพื่อนๆยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆคะต้อมขออวยพรให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เนาะวันที่หนึ่งนะคะ รัฐบาลไทยนะคะท่านไหนที่รอนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดด้วยนะคะเดี๋ยววันที่หนึ่งนะคะต้อมจะลงโค้งสุดท้ายเลขสองตัวล่างบนให้เนาะแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดต้อมจะลงเลขสามตัวให้นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รอนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อนๆคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้ต้อมกราบสวัสดีนะคะบ๊ายบาย